Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับข่าวดีที่เราจะได้พบกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับพบกับงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot นะครับภายในงานมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านนะครับงานนี้ครับฟังให้ดีนะครับจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้งานจะมีวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น เจ็ด อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับงานนี้ครับได้รับเกียรติจากพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมินายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยปาฐกถาในหัวข้อเริ่มออมเงินอย่างถูกวิธีสร้างชีวิตดีด้วยการลงทุนนะครับแล้วก็จะตามด้วยสัมมนาสุดเข้มข้นเกี่ยวกับการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับกับกูรูกองทุนรวมแนวหน้าของเมืองไทยโดยมีผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพบกันในงานนี้ครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้บ่ายโมงเป็นต้นไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับงานนี้ดีแล้วก็ฟรีด้วยแต่สำรองที่นั่งด่วนสำรองที่นั่งด่วนวิธีแรกผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ LINE ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับตามด้วยชื่อนามสกุลแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับสำรองได้เลยอีกวิธีหนึ่งคือผ่านฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า นะครับด่วนนะครับรับจำนวนจำกัดนะครับสำหรับงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนอาทิตย์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้บ่ายโมงเป็นต้นไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับส่วนช่วงนี้ครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุน สนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกดแปดนะครับช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับทางบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส สี่ทับสิบเจ็ด กองนี้อายุประมาณหกเดือนเสนอขายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นะครับประมาณการผลตอบแทนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีลงทุนขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเสนอขายระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกดแปดหรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร หนึ่งสามสามสาม นะครับ กองทุนบัวหลวงมั่นใจกิจการเกี่ยวกับเทคโนโลยีและรู้จักใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีรวมถึง อินโนเวชัน ใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตสะดวกมากขึ้นคือกิจการดาวรุ่งที่น่าสนใจในทศวรรษนี้จึงมีแผนออกกองทุนใหม่ B Innotech ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในเร็วนี้นะครับตามที่กองทุนบัวหลวงได้ประกาศธีมการลงทุนในปีนี้เพื่อต่อยอดการลงทุนก็คือชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดต่อยอดแนวคิดการลงทุนที่สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและมีผลกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในอนาคตโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีและอินโนเวชันต่างๆทั้งนี้กองทุนบัวหลวงมีแผนจะนำเสนอกองทุน B Innotech ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและอินโนเวชันใหม่ๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นอดใจรออีกไม่นานนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิ ซี อี โอ ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยก็พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ
มีไหมครับวันนี้ในอดีต
ต้องวันนี้ในปัจจุบันอยู่ที่เยอรมัน
อ๋อละฮะต้องบอกว่าพี่ตู่ของเราภารกิจเนี่ยน่าจะกระจายกระจายกันตลอดปีเลยนะครับพี่
ครับ โอ้
แล้วปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วมากเผลอแป๊บเดียวนะครับก้าวเข้าสู่เดือนที่สองของปีแล้วนะครับพี่ตู่ครับ
แป๊บเดียวนะพี่ว่านะคนแก่เลยนะเวลามันผ่านไปไวมากเลยอ่ะแล้วตอนเด็กๆนะเราโอ้โหเมื่อไหร่มันจะผ่านเมื่อไหร่จะปิดเทอมสักทีเลยพอตอนนี้เฮ้ยแป๊บเดียวไปแล้วทีละเดือนทีละเดือนไวมากเลยค่ะ
แต่ว่าอันนึงที่วันนี้เนี่ยไม่คุยไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันผมจำได้ว่าคุยกันครั้งก่อนพี่ตู่พูดถึงคำหนึ่งพี่ตู่ใช้คำว่าประสบการณ์ในการทำงานและประสบการณ์ในการที่คลุกคลีอยู่กับตลาดทุนด้วยประสบการณ์ยาวนานหลายสิบปีอย่างนี้เนี่ยไม่เอามาขยายให้เป็นประโยชน์ต่อคนฟังเนี่ยไม่ได้เลยนะครับพี่ตู่ครับอันนี้ต้องขอเลยนะพี่
อืม อืม <laughs> ต่อได้ได้ได้นี่พี่รู้ไหมพี่ทำงานมากี่ปีแล้วตั้งแต่เรียนจบเนี่ย
เอา ผมว่าต้องสามสิบกว่าปีขึ้นอ่ะ
ใช่สามสิบห้าปี
อืม
แบบไม่น่าเชื่อนะโอ้โหทำงานต่อเนื่องตลอดเลยนะสามสิบห้าปีแล้วก็สองปีแรกที่ทำงานอะไรรู้ไหม
พี่จบสถาปัตย์ใช่ไหมครับพี่ตู่ตอนแรกอ่ะ
ใช่ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นบริษัทออกแบบตกแต่งแบบพี่เดาเดา
ก็ออกแบบตกแต่งเหมือนกันแต่เป็นการออกแบบทางด้านเทคโนโลยี
อ๋อไปอยู่ในอุตสาหกรรมไอทีเหรอพี่
ใช่อยู่ Data Mat ค่ะเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วพี่อยู่
อ๋อ
Data Mat อยู่สองปีกว่า
อ๋อฮะฮะฮะ
นะฮะตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะพูดถึงอ่ะ
ครับ
ถึงบริษัทเขาจะประสบความล้มเหลวเรื่องการเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ต้องบอกว่าพี่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เสริมสร้างตัวเราเองขึ้นมาให้มีมุมมองที่ดีมีการนำเสนอที่ดีก็จากที่เนี่ยแล้วก็จากนั้นน่ะต่อจาก
อ่า
Data Mat อีกเจ็ดปีเนี่ยพี่อยู่ที่ธนาคารเอเชีย
ออกไปเป็นสาวแบงค์ที่แบงก์เอเชีย
เออโดยไม่รู้เรื่องแบงค์เลยอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> แล้วเจ็ดปีเต็มๆเจ็ดปีนะคือเข้าสู่วงการการเงินละ
ครับ
และหลังจากนั้นสามปีพี่เข้าอยู่ในเงินทุนหลักทรัพย์หนึ่งแห่งก็คือเอกธนกิจ
เอกธนกิจสามปี
ค่ะก็เอกธนาในเครือเอกธนกิจอยู่สามปีแล้วก็เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมจัดการกองทุนรวมยี่สิบกว่าปีค่ะ
อืม อ่า ครับ
พี่อยู่สามบลจนะ
อ่า
ห้าปีแรกในบลจไทยเอเชีย
ไทยเอเชีย
ซึ่งปัจจุบันที่ ยู โอ บี
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะและสองปีกว่าในบลจ เอ็ม เอฟ ซี
อืม
และหลังจากนั้นอีกสิบหกปีก็รวมหมดก็ยี่สิบสามปีปีนี้ปีที่ยี่สิบสี่
ครับ
สิบหกปีหลังนี่พี่อยู่ที่บลจบัวหลวงก็คือ บี บี แอล เอ เอ็ม นะไม่ใช่ บี แอล เอส คนชอบจำสลับ พี่บอกแล้วบอกคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวย
อ่า
ซี อี โอ บลบัวหลวงว่าคุณต้องเปลี่ยนชื่อเป็นบลบัวน้อยเพราะคุณมาทีหลัง แบบว่า
โอ้ยมีแซวเกทับกันด้วย
เฮ้ยเป็นบัวหลวงอ่ะเออก็ต้องเป็นบัวน้อย
อ่า
ที่อยู่ในวงการการเงินและการลงทุนเนี่ยนะคะอยู่ลบไปสองปีก็เกือบสามสิบสามปีโดยในสามสิบสามปีนั้นยี่สิบสี่ปีอยู่ในอุตสาหกรรมจัดการกองทุน
อ่า ครับ
นี่เผลอๆตายไปนะไปจัดพอร์ตให้กับพวกยมทูตหรือพวกเทวทูตสวรรค์อะไรก็ว่าไป
แล้วจากสามสิบกว่าปีเนี่ยประสบการณ์ในเรื่องของแวดวงตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยพอจะกลั่นความรู้และประสบการณ์ที่ได้เนี่ยสรุปออกมาเป็นข้อๆให้เราฟังกันในวันนี้เนี่ยจะได้บ้างไหมครับพี่ตู่ครับ
เออ ได้จะเอาเท่าที่นึกออกนะคะแต่มันเยอะไงเอาเท่าที่คิดละกันแล้วพยายาม
ครับ อ่า
simple ที่สุดละ
อ่า
นะพี่ว่าข้อแรกนะ
ครับ
พี่คิดว่าทฤษฎีต่างๆอ่ะเขามีไว้พอเป็นแนวให้ศึกษา
อืม
อย่าไปยึดติดและไม่จำเป็นต้องลอกมาตรฐานโลกนะคือเราเรียนรู้ได้แต่ไม่ต้องลอกไม่ต้องคิดว่าเขาเด่นเหนือกว่าเราทุกอย่างแต่จงเชื่อในสัญชาตญาณของเราเองที่ปราศจากอคติต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้เข้าใจเทรนด์แล้วประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมของเราเอง
โอ้โหทฤษฎีมีไว้เป็นแนวทางอย่ายึดติดแล้วก็ต้องมายืดหยุ่นปรับใช้กับตัวเองได้แล้วก็จงเชื่อในสัญชาตญาณแต่ขีดเส้นใต้สามเส้นว่าต้องเป็นสัญชาตญาณที่ปราศจากอคติด้วยนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะตรงนี้ก้าวข้ามยากนอกจากคุณเป็นไบโพล่าเหมือนพี่นะ ตีวงสวิงที่ฝืนตัวเองตลอดเนี่ย
ครับ อืมอืม
เออ เราเชื่อในสิ่งนี้แต่สัญชาตญาณเราบอกว่าไม่ได้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้พี่ต้องตีวงสวิงฝืนให้ไปตามสัญชาตญาณเรา
พี่ตู่ชอบแซวคนที่บริโภคแมทเป็นอาหารใช่ไหมเพราะเพราะอย่างนี้ใช่ไหมเพราะอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่นั่นก็อีกข้อหนึ่งข้อนี้ก็คือว่าเกือบทุกคนนะคะรวมถึงตัวพี่เองในอดีตเนี่ย
เออ ครับ
จะมีอาการอย่างหนึ่งที่เรียกว่าโรคกินแมทเป็นอาหารหลัก
พวกข้อมูลใช่ไหม
ใช่
ตัวเลขต่าง
แล้วมีสมการมีชุดตัวเลขอะไรสักอย่างนะฮะพอมองอะไรวิเคราะห์อะไรก็มักใช้สมการหรือชุดตัวเลขอันนั้นใช้คณิตศาสตร์อย่างเพลิดเพลิน
ๆครับ
ไม่ได้คิดถึงความเป็นจริงหรือความน่าจะเป็นในชีวิตจริงเนี่ย
อืม
นะอย่างอะไรสูตรเจ็ดสิบสองหรืออะไรพวกอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
ถูกไหมเรื่องการออมเงินหรือ replacement rate ก็หมายถึงว่าเราเกษียณแล้วต้องมีเงินกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเดิมถึงจะพอใช้ถึงเขากำหนดเป็นหกสิบขั้นต่ำอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกโรคนี้สามารถหายขาดได้นะเมื่อมีประสบการณ์สูงขึ้น
อ่า อืมอืมอืม ครับ อ่า อ่าถ้ามีประสบการณ์สูงขึ้นเนี่ยโรคที่ว่าเนี่ยหายขาดได้ด้วยอ่า
ใช่
เห็นบอกว่าการเรียนรู้จากความสำเร็จมีค่ายิ่งไม่ว่าจะเรียนรู้กับใครที่ไหนแต่การศึกษาวิเคราะห์ความล้มเหลวของคนอื่นและตัวเองอย่างตรงไปตรงมามีค่ามากกว่าอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งป่ะครับพี่ตู่
ใช่ ใช่ค่ะเป็นข้อสามเนี่ยนะคะเพราะอะไรรู้ไหม
ข้อสาม ครับ
คือที่สังเกตอย่างพวกเราเนี่ยเราจะชื่นชมอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์
อ่า
นะฮะอ่าอย่างพี่ชื่นชมมาร์คฟาเบอร์มากกว่าแต่ละคนในเนี้ยเขามีคำพูดอะไรเราเอา
ครับ
quote มาเอาหนังสือเข้ามาแปลอ่านกันนะเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
คือสิ่งที่ดีมันทำให้เรารู้ว่าเขาทำอะไรยังไงไปบ้างแล้วก็ของคนไทยด้วยอย่างคนไทยก็มีประวัติชีวิตอะไรต่างๆรู้สึกจะคุณวิกรมกรมดิษฐ์เนี่ยจะเป็นคนที่
อ่า
popular ที่สุด
ครับผมจะเป็นคนดีแล้วก็ออกหนังสือมาโอ้โหไม่รู้กี่เล่มนะ
นะฮะ อ่า มันเกิดแรงบันดาลใจอย่างถ้าเป็นสมัยพี่เนี่ยพวก
ครับ
baby boomer ตัดคำ boomer ออกนะพวก baby อย่างพี่เนี่ย
ครับ
ก็คือเราจะอ่านพวกคาร์เนกี
อ่า
นะฮะเพราะก็แต่ก่อนมัน
เดลคาร์เนกี้อ่า
อ่าแต่ก่อนมันไม่ค่อยมีอะไรเราอ่านเรื่องของเจงกิสข่านบ้างอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โห อ่า
หมดเลยมันจะเป็นแบบนิยายหรือปรัชญาชีวิตหรืออะไรซึ่งออกในแนวทางหนักแต่เดี๋ยวนี้มันเบาลง
อืม ครับ
เนื้อหายังดีนะฮะเอามาใช้ได้เบาลง
อืม อืม
เป็นสิ่งที่ดีการเรียนรู้จากความสำเร็จของคนอื่นมีค่าแต่การศึกษาวิเคราะห์ความล้มเหลวทั้งของคนอื่นและของตัวเอง
อืม
อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมีค่ายิ่งกว่านี้อีกนะ
อืมดูหนังดูละครก็อย่าลืมย้อนมาดูตัวเอง
คน ย้อนมาดูตัวแล้ววิเคราะห์แล้วว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จหรือทำล้มเหลวน่ะมันเกิดเพราะอะไรยังไงเพื่อจะได้ไปเตือนใจตัวเองนะครับเก็บไว้ในแฟ้มความทรงจำเป็นประสบการณ์
ข้อนี้ผมว่าโอเคเลยพี่เรียนรู้ความสำเร็จจากคนอื่นว่าดีแล้วแต่อย่าลืมหันกลับมาวิเคราะห์ทั้งความล้มเหลวของคนอื่นและของเราเองอย่างตรงไปตรงมาอันนี้จะมีค่ามากกว่านะโอ้โห
อืม ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้โดนโดนเลยผ่านไปแล้วสามข้อต่อไปเป็นข้อที่สี่ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
อ่า
การเติบโต
ครับ
ไม่ว่าอะไรเนี่ยถ้าโตเร็วเกินไปทั้งเรื่องของธุรกิจและตำแหน่งหน้าที่การงานมันมีราคาที่เราต้องจ่ายเสมอ
เดี๋ยวนะครับ พี่ตู่กำลังจะบอกว่าการโตเร็วเกินไปมันไม่ดีเหรอพี่ ไม่ดียังไงอะใครก็อยากจะโตเร็วใครก็อยากจะรวยเร็วทั้งนั้นแหละพี่ใช่ไหม
มันเร็วเกินไปไม่ดีแน่นอน อ่าเอางี้เอาในระดับประเทศก่อนนะ
ครับ
อย่างในช่วงต้มยำกุ้งละกันมันยังอยู่ในความทรงจำทุกคนน่ะ
อืม
ต้มยำกุ้งเนี่ยที่เราโตเร็วเกินไปไหม
อืม
แล้วพอประเทศได้รับผลกระทบนะฮะไม่ว่าจะโดนโจมตีค่าเงินหรือเกิดจากเศรษฐกิจโลกหรืออะไรหรือนโยบายผิดพลาดของเราเองก็ตามเนี่ย
ครับ
การโตนั้นอ้วกแตกไม่มีเงินมาจ่าย
โถ โถอ้วกแตก
เออโดนคนดึงหนี้กลับหรือไม่มีใครให้กู้อีกแล้ว
อืม อืมอืม
นะฮะ
อืม
ตั๋ว พี อี ปัจจุบันอาจจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
ครับ
นะเรื่องหน้าที่การงานเหมือนกันนะฮะพี่ก็เคยผ่านในช่วงยุคที่ว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานอู้ยนามบัตรเปลี่ยนทีนี่กระดีกระดา
อ่า
นะซึ่งผิดกับปัจจุบันไงเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็บอกเออจะไปยึดติดไปทำไมแต่เราก็ไม่รู้เอ้ยแต่ถ้าสมัยเราเด็กกว่านี้เนี่ยเราต้องการไง
อืม ครับ
นะฮะแต่จงจำไว้ว่าถ้าตัวเราเองความสามารถยังไม่ถึงนะ
อืม
และได้รับการโปรโมทให้เป็นอะไรที่เกินตัวภัยแก่ตัวเองเลยล่ะ
อ๋อ นี่คือข้อเสียของการโตเร็วเกินไปใช่ไหมพี่ ฐาน
ใช่แล้วจะไปสมัครงานที่ไหนได้ล่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมคุณต้องลดตำแหน่งไหมต้องอะไรไหมความขมขื่นมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินไปช้าๆแต่มั่นคงดีที่สุด
เอ่อ ถ้าโตเร็วเกินไปโดยฐานไม่แน่นเนี่ย ระยะยาวๆเนี่ยอาจเป็นโทษมากกว่าอย่างนั้นเหรอพี่
อืม ใช่ค่ะแต่พอพูดอย่างนี้บอกงั้นไม่โตอยู่เฉยดีกว่า
อืม อืม <laughs>
ไม่ได้การอยู่สบายๆโดยไม่พยายามจะเติบโตเลยจะทำให้ไม่มีแม้แต่เงินมาจ่ายราคาของอะไรเลย
อ่า อย่ายึดติดอยู่กับ
นะฮะ
comfort zone มากเกินไปก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะอย่ายึดติดแต่ comfort zone หรือใช้ comfort ร้อยอยู่ตลอดไม่ได้เหนือสิ่งอื่นใดในข้อการไม่ยอมโตคืออะไรไหม
คืออะไรพี่
การอยู่อย่างไร้คุณค่าในตนเองเวลามองกลับไปข้างหลังมันไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจและพอคุณอายุมากขึ้นคุณจะเสียใจที่สุด
อืม อืม นั่นคือสุดโต่งเหมือนกันว่าถ้ายึดติดกับ comfort zone มากเกินไป ก็ระวัง
ใช่ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นเหมือนเหมือนกันนะ
อ่า เออพี่นี่มักจะเข้าใจตัวเองว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเรายึดทางสายกลางโดยไม่รู้ตัว
เออ อืม แต่ยังไม่ได้ตั้งใจจะไปบวชอะไรใช่ไหมพี่
คือพูดตรงตามตรงนะ
<laughs> ครับพี่
ยังยึดติดอยู่นะคือถ้ามีแอร์นะมีห้องน้ำ
<laughs>
แล้วก็ไม่มีพระที่มาวุ่นวายกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่กลัวผีด้วยนะ ที่อยากปลีกวิเวกจริงๆ
ผมว่าดูเงื่อนไขของพี่อะพี่คงบวชยากแล้วพี่
ไปทะเลาะกับพระในวัดอีก
<laughs> บางที่อาจจะแอร์ไม่เย็นไง หาของกินอร่อยยากหน่อย
แอร์ไม่เย็นมาต่อว่าลูกศิษย์โดนลูกศิษย์แจกยำสหบาทาให้
<laughs> อ่า นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สี่ข้อต่อไปเป็นข้อที่ห้าครับพี่ตู่
เออ ค่ะเอาเรื่องนี้มา performance กองทุน
อ่า เออดีดี ดีดีดีอ่า
เออไอเนี้ยนะเป็นอะไรที่พี่ขำมากไอ้ที่พี่เห็นมานานแล้ว
ครับ
พี่รู้สึกว่าอะไรสิ่งที่เรียนรู้คือใครๆก็บอกได้ว่าตัวเองเป็นผู้จัดการกองทุนที่เก่งที่สุด
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกช่วงเวลาไหนประกาศว่ากองทุนของเรามีผลการดำเนินงานอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรม
เออใช่อ่าใช่ใช่อ่าดีที่สุดปีที่แล้วดีที่สุดสามปีห้าปีสิบปี
นับจากวันที่สิบสี่พฤศจิกามั่งนับจากวันที่ห้าเมษายนนับจาก
คือคือมีคนพูดอย่างเงี้ยหลายคนก็ต้องดูว่าเอ๊ะเขามีช่วงเวลากำกับไว้ด้วยหรือเปล่าจะได้ชัดมากขึ้นใช่ไหมฮะ
เออ เลยแล้วดูช่วงเวลากลับบางทีก็ขำคือมันไม่ consistency ไง
อ่าอ่า
อย่างของพี่จะใช้ศุกร์สุดท้ายของเดือนหรือวันทำการสุดท้ายอะนะฮะ
อืมอืม
หรือก็สิ้นเดือนไปเลยแล้วแต่ข้อมูลกลางจากสมาคม
อ่า
หรือจาก Morning Star ออกมาเนี่ย
อ่า
เราถือว่านั้นเป็นมาตรหลักที่จะใช้วัดแต่ว่าไอ้ที่การไปขยับนั่นขยับนี่บางทีพอเราดูแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเขินเขินแทนอ่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้มีแซวเล็กน้อย <laughs> แซวเล็กน้อย
อันนี้มีแซวก็เข้าใจเข้าใจน้องๆนะคะแต่ว่าอย่าทำเลย
อ่า
สักวันนึงเดี๋ยวก็ดีไอ้ performance ต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่ช่วงไซเคิลของมัน
อืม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 
นะฮะอะไรแบบนี้อย่าไปยึดติดมาก
นะอ่าผ่านไปแล้วทั้งหมดห้าข้อครับพี่ตู่ครับต่อมาเป็นข้อหกครับพี่
ไปข้อหกนะฮะ เรื่องความคิดสร้างสรรค์
อืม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 
คนที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริงมีน้อยส่วนใหญ่ก๊อปของนอก
ครับ อ่า
บางทีก็ก๊อปคนในประเทศเนี่ยมาสร้างสร้างอะไรอย่างกองทุนเองเหมือนกันน่ะ
อ่า อ่า
ก๊อปกันไปก๊อปกันมาเราก็มีนะก๊อปคนอื่นอย่าง term fund หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับอ่า
จริงๆมันควรจะมีความคิดที่สร้างสรรค์นะคะตรงนั้นมันจะมีประโยชน์ถ้าสร้างขึ้นมาได้ค่ะ
อืม พี่พี่ตู่ผมเคยคุยกับพวกสตาร์ทอัพอะตัวพ่อเลยนะ
อืมอืม
ผมถามว่าเวลาคุณจะสนับสนุนสตาร์ทอัพในบ้านเราอ่ะคุณมีเกณฑ์อะไรบ้างเขาก็มีหลายเกณฑ์นะพี่ตู่แต่ข้อหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไปเอาโมเดลที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศแล้วแล้วก็จะมาทำในบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้น้ำหนักมากขึ้นเลยนะผมถามอ้าวทำไมอ่ะไปก๊อปของเขามาแล้วดีเหรอเขาบอกด้านหนึ่งมันเป็นการลดความเสี่ยงว่าเป็นโมเดลที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยที่อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสี่ยงน้อยลงถ้าเราจะทำอย่างนี้ในบ้านเราโอกาสประสบความสำเร็จก็น่าจะมีมากขึ้นเออเอออันนี้มุมสตาร์ทอัพนะตัวพ่อเลยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม โอเคเขายังเด็กอยู่ ก็เข้าใจค่ะต้องให้น้องๆเขาผ่าน
<laughs>
cycle นั้นเหมือนกัน
อ่า
เราเองก็เคยผ่านนะฮะทีนี้อย่างพูดถึงฟินเทคก็อยากขยายความนิดนึง
อ่า ครับ
นี่ก็อยากสนับสนุนนะแต่คนที่มาเสนอให้เราดูหรืออะไรบอกฟินเทคอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้การลงทุนตัดสินใจของผู้ลงทุนดีขึ้นอย่างนี้บอกพี่ดูแล้วมันไม่มีอะไรใหม่เลยอ่ะ
อืม อืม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 
เรามีอยู่แล้วทั้งนั้นน่ะนะคะแล้วมีด้วยคอนเทนต์ที่หนักแน่นกว่า
อืม ครับ
เพียงแต่เขาทำหน้ากากนะให้ดูสวยขึ้นให้อะไรอย่างเงี้ย
สีสัน ดูทันสมัย
เออพี่อยากให้น้องๆคิดอย่างนี้แต่ให้คิดให้แตกยอดกันไปมากขึ้นว่า
อืม
ทำให้ผู้ลงทุนสะดวกสบายอ่ะถ้าทำเพื่อผู้ลงทุน
อ่า
สะดวกสบายในการเลือกกองทุนหรืออะไรยังไงก็ต้องดูมีคู่แข่งอยู่แล้วไหม
อ่า
เพราะเป็นเด็กไม่ใช่ของใหม่แล้วพยายามต่อไปไม่ได้พูดเพื่อให้ท้อนะพยายามต่อไปที่
อืม อ่า อ่า
จะให้ดีคุณไปถามคนเลยเอาถ้าทำเพื่อผู้ลงทุนในการคัดเลือกกองทุนไปถามเลยว่าเขาประสบความยากลำบากยังไงบ้างและคุณจะทำอะไรเพื่อช่วยตรงนี้
อ่า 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 อ่าต้องไปทำการบ้านหนักเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาถึงข้อเจ็ด
เรื่อง diversification หรือการกระจายการลงทุนในพอร์ตแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
อืม
พี่พี่มองว่าเนี่ยเป็นทางสายกลางที่ควรยึดไว้อย่างแน่นเหนียว อย่าสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไปเช่น สมมุติว่าคนเชื่อปีนี้หุ้นจะมาดี โอ้หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปลงหุ้นนะฮะไม่ได้ แม้ว่าในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยทิศทางโลกจะเป็นไปในแนวทางสุดโต่งระหว่างประชาธิปไตยกับสังคมนิยม
ครับ
หรือระหว่างโลกไร้พรมแดนการกีดกันทางการค้า คุณหาจุดลงตัวให้ได้ดีกว่า
อ่า
และไอ้ที่เหมาะกับตัวเอง
อืมอืม อ่า
ทีนี้ข้อแปดนะ
ครับ
คือความกล้าหาญในการทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่
อืม
สมกับตำแหน่งหรือความรับผิดชอบของเราเนี่ย
อืม
จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อไม่มีแผลในอดีตพี่ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นว่าถ้าสมมติเราต้องขัดแย้งกับผู้ถือหุ้น
อืม
ซึ่งไม่ได้เกิดที่นี่เลยนะที่บลจ.บัวหลวงไม่เกี่ยวแต่หมายถึงเราเกิดขัดแย้งกับผู้ถือหุ้น
อ่า ครับ อ่า
เราเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่กล้าหาญที่จะพูดในสิ่งที่ควรจะเป็นมันก็ไม่ได้ แต่คนที่กล้าพูดอย่างนั้นเนี่ยมันต้องไม่มีแผลนะ
สำคัญ
นะฮะเหมือนคนที่ขัดแย้งกับรัฐบาล ขัดแย้งกับลูกค้ารายใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
คือคุณต้องมีกลิ่นน่ะและต้องกล้าที่จะทำเพราะฉะนั้นแต่อันนี้เกิดยาก
อืม
แต่ว่าพี่พยายามทำให้มันเกิดในหลายๆคนขึ้นมาค่ะ
อ่า อ่า ถ้าเราไม่มีแผลสักอย่างนึงเนี่ย เราก็น่าจะกล้าที่จะแสดงจุดยืนให้สมกับตำแหน่งหน้าที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้องนะครับ หรือเหมาะสมได้มากขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะ
ค่ะ
ผมว่า แปด ข้อเนี่ย
แปดข้อ
ยังยังน้อยไปกับประสบการณ์ สามสิบ กว่าปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยกันสัปดาห์นี้ไม่จบเนี่ย
เออ
ต่อกันสัปดาห์หน้าดีไหมพี่ตู่เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ย
ดีดีดีเอาเอาข้อเจ็ดแล้วกันไอ้เรื่องการกระจายการลงทุน
นะ งั้นสัปดาห์หน้าเนี่ย
ใช
จะชวนพี่ตู่ขยายข้อเจ็ดหน่อยเรื่องของกระจายการลงทุนในพอร์ตของแต่ละคน
่
หรือว่าในประเด็นหัวข้อการเลือกจัดพอร์ตการลงทุนของตัวเราเองเนี่ย เออ ควรจะมีหลักในการจัดพอร์ตยังไงดีไหมพี่
เออ โอเคดีค่ะอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์เพิ่มค่ะ
ดีไหมครับ ดีไหมครับ นะครับ เอาละครับ สัปดาห์นี้นะครับ รบกวนพี่ตู่แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับพี่ตู่ครับ
เออสัปดาห์นี้เบาๆเพราะยังอยู่เยอรมันนะคะดูงานอยู่นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิ ซี อี โอ ของบลจ.บัวหลวง นายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับ มาคุยให้ฟังถึงเรื่องประสบการณ์ทำงานกับการกระจายการลงทุนนะครับ ยังไม่จบนะครับ ติดตามต่อกันได้ตอนที่สองในสัปดาห์หน้านะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตามรับฟังในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุน ติดตามสดๆก็ได้ หรือฟังย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเรียนเชิญได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์บ่ายสามโมงเป็นต้นไป ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกันในรายการวิทยุ Money Shot ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ และอย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนด่วนเลยในการจะไปร่วมงานสัมมนาที่ตลาดหลักทรัพย์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ งานนี้ดีและก็ฟรี ด่วนนะครับรับจำนวนจำกัด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับเวลาหมดแล้วนะครับผมยุทธนากลับมาใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาดกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัท Star Fact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า